อะไรยังไง
คือปิ่นอ่ะเป็นคนทำงานอยู่สุขุมวิทซอยสี่อยู่แล้ว และทีนี้อ่ะน้องๆที่รู้จักโดนก็เราก็ไปดูตามปกติ
ครับ ครับ
ในฐานะพี่ที่รู้จักอะค่ะ
อืม
แค่นั้นแล้วก็หลังจากนี้ก็บอกว่าเออถ้าใครจะไปกับแม่ปิ่นก็คือตามมานะอยู่สุขุมวิทซอยสิบเอ็ดซึ่งเราก็ไม่ได้มีฐานผู้ติดตามหรือว่าอะไรเลย แต่ว่าด้วยกระแสสังคมอะไรอย่างเงี้ยมันมีมันมีมันมีอิทธิพลมากต่อสื่อต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็น้องๆที่เป็น
ครับ
แอล จี บี ที คิว ในจังหวัดกรุงเทพรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงน้องก็พากันมา
มากันเป็นร้อยเลยว่างั้น
เป็นพันนะครับพี่มีอยู่แล้วค่ะพี่โดยเจ้าของโรงแรมเขาก็เราก็สงสารมากนะพี่นะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปสร้างความเดือดร้อนหรือว่าสร้างความเอ่อวุ่นวายให้เขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ได้รับผลกระทบ
เป็น เอ่อ คือไปหาก็ถึงโรงแรมเลยพูดง่ายๆใช่ไหมแต่ไม่ลงมาอืม
ใช่ค่ะก็คือ ใช่ก็ทำกับน้องไว้แรงเหลือเกิน
แต่เห็นก็มีความคือเจ้าหน้าที่ก็มาห้ามแล้วก็มีการห้ามปรามกันเองไม่ให้
ไม่ไม่เราช่วยเจ้าหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกมากกว่าเพราะว่ามันรวมตัวกัน
มันเป็นศักดิ์ศรีไหมพูดตรงมันรู้สึกมันเป็นไง
มันพูดพูดอย่างนั้นก็ได้พี่เพราะว่าเขาเอาไปเหยียดในกลุ่มของเขาได้รุนแรงมาก แล้วเราก็รู้สึกไม่ชอบอ่ะมันมันก็เหมือนเราเป็นคนไทยคนหนึ่งในฐานะความเป็นคนอ่ะเราก็ไม่ชอบอยู่แล้ว
อืม อืม
และยิ่งแบบเอ่อเราเหยียด ในเรื่องของเพศด้วยอะไรเงี้ยมันมันก็เลยไม่ได้
เออ เออ เอย สี่มีนาจารึก ศึกครานี้ เราเป็นคนพื้นที่ ไม่หนีหาย มาล้วงคอ งูเห่า มึงต้องได้เออ ไม่ต้องทำเขินอาย มึงลง มา